นิทานเรื่องช้างน้อยจอมชน การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีช้างน้อยตัวหนึ่งชื่อ ดอมโบ อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่งดอมโบเป็นช้างน้อยที่เกิดมาใบหูใหญ่มาก ใหญ่กว่าช้างตัวอื่นๆทั้งหมดในป่าดอมโบถูกเพื่อนๆล้อเลียนเรื่องใบหูใหญ่ของเขา เขารู้สึกอายและโดดเดี่ยวมาก เขาจึงพยายามหลีกเลี่ยงการพบปะกับเพื่อนๆวันหนึ่งดอมโบกำลังเดินเล่นอยู่ในป่าเขาเห็นฝูงลิงกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน เขาจึงอยากเข้าไปเล่นด้วย แต่ลิงตัวหนึ่งเห็นดอมโบก็หัวเราะและพูดว่า ดูนั่นสิช้างน้อยใบหูโตมาเล่นด้วย ดอมโบรู้สึกเสียใจและวิ่งหนีไป เขาวิ่งเข้าไปในป่าลึกและซ่อนตัวอยู่ในโพรงไม้ ดอมโบนอนอยู่ในโพรงไม้อย่างเศร้าโศก เขาคิดถึงเพื่อนๆของเขาและเขาก็คิดถึงชีวิตที่สนุกสนานของเขาในอดีต ทันใดนั้นดอมโบก็ได้ยินเสียงร้องเพลงเขามองออกไปนอกโพรงก็เห็นนกน้อยตัวหนึ่งกำลังร้องเพลงอยู่บนกิ่งไม้ เพลงของนกน้อยทำให้ดอมโบรู้สึกมีความสุข เขาจึงลุกขึ้นและออกมาจากโพรงไม้ ดอมโบดินไปหานกน้อยและถามว่า นกน้อยร้องเพลงอะไร นกน้อยตอบว่า ฉันกำลังร้องเพลงเกี่ยวกับความงามภายใน ดอมโบถามต่อว่า ความงามภายในคืออะไร นกน้อยตอบว่า ความงามภายในคือสิ่งที่อยู่ข้างในจิตใจของเรา มันไม่เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอก ดอมโบฟังแล้วรู้สึกเข้าใจ เขาจึงตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ดอมโบเริ่มที่จะมองโลกในแง่ดี เขาเริ่มที่จะยอมรับตัวเองและใบหูใหญ่ของเขา ดอมโบเริ่มที่จะเล่นกับเพื่อนฝูงอีกครั้ง เขาเริ่มที่จะสนุกกับชีวิตอีกครั้ง วันหนึ่งดอมโบกำลังเล่นกับเพื่อนฝูงอยู่ เขาเห็นฝูงลิงกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน เขาจึงตัดสินใจเข้าไปเล่นด้วยลิงตัวหนึ่งเห็นดอมโบก็หัวเราะและพูดว่า ดูนั่นสิช้างน้อยใบหูโตมาเล่นด้วย แต่ครั้งนี้ดอมโบไม่รู้สึกอายเขายิ้มและพูดว่า ใช่แล้ว ฉันคือช้างน้อยใบหูโตแต่ฉันก็สนุกกับชีวิตได้เหมือนกัน ลิงตัวนั้นรู้สึกประหลาดใจเขาไม่เคยเห็นดอมโบยิ้มมาก่อน เขาจึงหยุดหัวเราะและเริ่มเล่นกับดอมโบ ดอมโบเล่นกับเพื่อนๆได้อย่างสนุกสนาน เขามีความสุขมากที่ได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ ดอมโบเรียนรู้ว่าความงามภายในคือสิ่งสำคัญที่สุด มันไม่เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอก ดอมโบจึงมีความสุขกับชีวิตของเขาและเขาไม่เคยรู้สึกอายเรื่องใบหูใหญ่ของเขาอีกเลย คติสอนใจความงามภายในคือสิ่งสำคัญที่สุด มันไม่เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอก เราควรยอมรับตัวเองและภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น